สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูหมูสะเต๊ะค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นสันคอหมูนะคะ หรือว่าถ้าผู้ใดมีหมูสันนอกก็ใส่ได้นะคะ มื้อนี้ขั้นตอนในการทำหมูสะเต๊ะแม่เหมียวจะพาทำตั้งแต่เริ่มหั่นหมูแล้วก็หมักแล้วก็เสียบไม้นะคะ จนเสร็จแล้วก็แม่เหมียวจะทิ้งไว้คืนหนึ่งก่อนละมื้ออื่นเฮาค่อยมาย่างกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิไปหั่นหมูแม่เหมียวได้แช่ไม้ไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไม้ตัวนี้เฮาต้องแช่ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเฮามาเสียบหมูแล้ว มันจะบ่ไปดูดน้ำหมักของหมูเฮาไปนะคะเฮาต้องแช่ให้น้ำเพิ่นอิ่มตัวนะคะ ในนี้เวลาเฮาเอาไปย่างนะคะไม้ก็เฮาก็จะบ่ได้ไหม้เร็วนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้แช่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามาหั่นหมูกันเลยค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่หมู1 กิโลนะคะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เฮากะเอาเลยนะคะเฮามักชิ้นขนาดใดเฮาทำเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวทำชิ้นขนาดนี้ค่ะ ขนาดนี้ค่ะ ลองเบิ่ง เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะออกมาได้ขนาดใด สันคอหมูนี่ค่อนข้างจะหั่นยากนะคะ มันจะบ่มีความเสมอ มันจะเป็นช่วงมีมันแน่แบบนี้ แต่ถ้าจะให้ดีใส่เป็นหมูสันนอกนะคะ หรือว่าถ้ามักมีความมันก็ใส่เป็นหมูสามชั้นได้เลยค่ะ พอดีมื้อนี้แม่เหมียวไปหาซื้อแล้วมันบ่ได้นะคะ ได้ตัวนี้ก็เลยจำเป็นค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ หั่นยากจักหน่อย แต่ก็แม่เหมียวจะค่อยๆหั่นไปค่ะ นี่ค่ะ ความหนาของหมูนี่แม่เหมียวใส่ประมาณ1 มิลนะคะ บางๆแค่นี้นะคะ นี่ค่ะเฮาก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เฮาใส่ตัวนี้นะคะเราเวลาเฮาไปเสียบนะคะแม่เหมียวจะใส่เป็น2ชิ้นจังซี่ไหมคะ นี่ค่ะเฮาจะเฮ็ดเป็นไม้น้อยๆคือจังกะเจ้าขาย น้ำตลาดนัดหรือว่าขายตอนเช้านะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอหั่นไปเรื่อยๆจนเสร็จก่อนนะคะ พื้นที่ในครัวแม่เหมียวค่อนข้างแคบค่ะ มันก็เลยว่างเขียงได้บ่ถนัด นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอหั่นหมูให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมู 1 กิโลแม่เหมียวหั่นเสร็จแล้ว โดยที่เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นแบบนี้ ก็จะมีชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แน่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาใส่มือหั่น หรือถ้าผู้ใดอยู่ในตลาดนะคะ ใกล้ตลาดก็สั่งเขาเจ้าหั่นสไลด์ให้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นอยู่ไทยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพาเข้าไปสู่ขั้นตอนการเตรียมเครื่องหมักเลยนะคะ หลังจากที่หั่นหมูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่เหมียวจะพามาคั่วเม็ดผักชีนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าแม่เหมียวบ่มีรากผักชีสดค่ะ เฮาใส่ตัวนี้เป็นเม็ดผักชีเลยนะคะ นี่ค่ะ เม็ดผักชีหอมนะคะ นี่ค่ะ เฮาจะคั่วเม็ดผักชีหอมเสร็จแล้วก็จะไปโขลกใส่กันกับกระเทียมนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แม่เหมียวจะพาคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กระทะได้ฮ้อนน้อยๆแล้วค่ะ ระหว่างที่รอเม็ดผักชีสุก แม่เหมียวจะพาโขลกกระเทียมไปพร้อมเลยนะคะ โขลกกระเทียมไป แต่ก็อย่าลืมมาคั่วเม็ดผักชีนะคะ บ่ต้องคั่วจนไหม้นะคะ เฮาคั่วแค่เพิ่นมีความหอมค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวนั่งลงโขลกกระเทียมก่อนค่ะ แป๊บนึงค่ะ แม่เหมียววกขึ้นมาคั่วเม็ดผักชีนำนะคะ โขลกกระเทียมไป คั่วเม็ดผักชีไปค่ะ อีกนิดนึงก็พอแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ แม่เหมียวโขลกกระเทียมละเอียดแล้วนะคะ เม็ดผักชีก็ได้สุกแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะเอามาโขลกร่วมกันกับกระเทียมเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอลงไปโขลกอยู่พื้นก่อนค่ะ หลังจากที่เฮาคั่วเม็ดผักชีแล้ว แล้วเฮามาโขลกใส่กันกับกระเทียมเลยนะคะ หอมหอมค่ะตอนนี้ หรือถ้าผู้ใดขี้คร้านโขลกเอาไปปั่นได้เลยนะคะ แต่แม่เหมียวว่ามันบ่หลาย แม่เหมียวเลยโขลกเอาค่ะ นี่ค่ะ ละเอียดดีแล้วค่ะ เฮาไปสู่ขั้นตอนการหมักหมูกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวสิพามาเข้าสู่ขั้นตอนการหมักหมูเลยนะคะ แม่เหมียวจะบ่ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ แม่เหมียวจะเตรียมน้ำหมักหมูก่อนค่ะ อันดับแรกแม่เหมียวจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวแม่เหมียวใส่เป็น 20 กรัมนะคะ เห็นบ่ค่ะ แม่เหมียวมีแก้วตวงเนาะ 20 กรัมลงไปค่ะ จากนั้นแม่เหมียวจะใส่นมค่ะ ผู้ใดมีนมสดนมจืดใส่ได้เลยเด้อค่ะ หรือว่าเป็นนมข้นจืดก็ได้ แต่ตัวนี้แม่เหมียวใส่เป็นนมที่แฟนเรากินอยู่บ้านนะคะ เป็นนมจืดคือกันนะคะ แม่เหมียวใส่เป็น130 กรัมนะคะ อันนี้เป็นแก้วตวงนะคะ แม่เหมียวให้เบิ่งตรงกำนะคะ หลังจากใส่นมลงไปแล้ว แม่เหมียวใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ แม่เหมียวใส่เป็น 4 ช้อนโต๊ะแล้วกันค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผงปรุงรส ช้อนชาพูนๆนะคะ แม่เหมียวใส่เกลือไปนำนะคะ ช้อนชาค่ะ แม่เหมียวตัดชูรสไปครึ่งช้อนชาค่ะ กับข้าวบ่มีสูตรตายตัวนะคะ เพื่อนๆผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แล้วตัวนี้ที่แม่เหมียวโขลกนะคะ กระเทียมแล้วก็เม็ดผักชีนะคะ ที่โขลกรวมกันเนาะ จากนั้นแม่เหมียวจะพาเพื่อนๆใส่เอาสีสันของหมูสะเต๊ะนี่เพิ่นจะมีออกสีเหลืองๆนะคะ แม่เหมียวสิตักผงขมิ้นค่ะ ผงขมิ้นนี่ปกติแล้วเราต้องใส่หมู1 กิโล 1 ช้อนชานะคะ มันค่อยเหลืองงาม แต่แม่บ้านแม่เหมียวนี่บ่ค่อยมักค่ะ เอาสีเหลืองน้อยๆก็พอค่ะ แม่เหมียวตัดไปแค่นี้ค่ะ ช้อนชาแต่บ่พูนนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสีนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่นี่ปกติแล้วหมู1 กิโลจะใช้2 ช้อนโต๊ะเนาะ แต่ว่าบ้านแม่เหมียวบ่มักเครื่องแบบนี้ค่ะ แม่เหมียวตัดไป1 ช้อนชาพูนๆแล้วกันค่ะ เดี๋ยวสีเพิ่นจะบ่งามนะคะ เดี๋ยวจะบ่คือสีของหมูสะเต๊ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวจะผสมเครื่องก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอใส่ตะกร้อคนก่อนนะคะ เครื่องจะได้แตกดีๆค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวต้องการให้หมูนุ่มนะคะ แต่ว่าแม่เหมียวบ่มีหมักนัดหรือว่าสับปะรดที่เราต้องมาบีบเอาน้ำลงไปเพื่อเพิ่มให้หมูบ่เหนียวนะคะ แม่เหมียวขอใส่เป็นตัวนี้แทนแล้วกันค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาสำหรับอาหารนะคะ แม่เหมียวใส่บ่เยอะนะคะ ใส่ไปแค่นี้เองค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักให้ความหมูยุ่ยหรือเปื่อยง่ายก็ใส่เป็นช้อนชา2 ช้อนชาได้นะคะ ต่อหมู1 กิโลค่ะ แต่ว่าคือเก่าค่ะ อาหารบ่มีสูตรตายตัว แม่เหมียวมักให้มันมีความแบบได้เคี่ยวเนื้อหมูจักหน่อยนะคะ แม่เหมียวใส่แค่นี้นะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนชาน้อยๆค่ะ ตอนนี้เครื่องของแม่เหมียวได้เข้ากันแล้วนะคะ พาเอาหมูลงเลยค่ะ เอาหมูลงใส่ในน้ำหมักเขาเลยนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ จากนั้นเราเอามือคนหมูขยำหมูนะคะ ให้น้ำหมักหมูนี่เข้ากัน เข้าไปในเนื้อหมูค่ะ คนนานสักพักเลยนะคะ แม่เหมียวจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเพิ่นอิ่มน้ำหมูนี่ เฮาจะหมักไว้ ขั้นต่ำ2หรือ3ชั่วโมงนะคะ ในการทำหมูสะเต๊ะนะคะ แต่ถ้าผู้มีเวลาหมักหมูไว้กลางคืนเลยค่ะ สังเกตบ่คะว่าตอนนี้น้ำเครื่องหมักในนี้เริ่มแห้งไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังซึมเข้า ในเนื้อหมูนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้ที่แม่เหมียวพาทำอยู่นี่ทำกินได้ทำขายก็ดีนะคะ เพียงแต่ไปเติมสีนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะลงสูตรให้ลงรายละเอียดเครื่องปรุงให้ในคลิปนะคะหมูแม่เหมียวกำลังได้ที่ค่ะ เห็นว่าน้ำหมักหมูได้หายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะขอไปล้างมือแล้วไปเอาใหม่นะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ทิ้งหมูไว้สักพักแล้วนะคะ เราก็ได้เตรียมไม้เสียบแล้วก็ ถาดมาไว้แล้วนะคะ แม่เหมียวจะพาเพื่อนๆเสียบหมูไว้เลยค่ะคืนนี้แล้วก็เฮาก็จะมาย่างกันมื้ออื่นนะคะ เบิ่งค่ะแม่เหมียวให้เบิ่งสีของหมูนะคะ สีของหมูแม่เหมียวเหลืองอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะบ่เหลืองถึงขนาดคือจังในคลิปต่างๆนะคะ เพราะว่า บ้านแม่เหมียวบ่มักขมิ้นกับบ่มักผงกะหรี่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำขายให้เพิ่มผงกะหรี่กับขมิ้นนะคะ จากที่แม่เหมียวใส่ผงขมิ้นครึ่งช้อน ให้ใส่เป็นช้อนหนึ่งแล้วก็ผงกะหรี่นี่หมู1กิโลนี่ใส่เป็น2ช้อนโต๊ะขั้นต่ำนะคะ หรือ2ช้อนโต๊ะครึ่งจังซี่นะคะ สีเพิ่นเวลาไปย่างจะเหลืองดีมากค่ะ จริงๆแล้วมันก็หอมอยู่นะคะสำหรับถ้ามีแต่แม่เหมียวผู้เดียวก็จะทำเต็มสูตรเผอิญว่าเมนูนี้ทำแล้วกินได้ทั้งครอบครัวค่ะ ก็เลยปรับใส่นำกัน ไปค่ะแม่เหมียวพาเสียบใหม่เลยนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวพามาเสียบหมูนะคะ แม่เหมียวเสียบมาสักพักแล้วค่ะลืมเปิดกล้องค่ะ นี่ค่ะเสียบมาสักพักแล้วบ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่เหมียวเสียบให้เบิ่งใหม่นะคะ นี่นะคะชิ้นหมูเฮาที่แม่เหมียวหั่นนะคะ มันอาจจะเป็นชิ้นหมูที่บ่เสมอนะคะ เพราะว่าหยังเฮาใส่มือหั่นแต่ถ้าเพื่อนๆผู้ใดอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศที่อยู่ใกล้ร้านขายหมูที่เขาเจ้ามีแบบหั่นสไลด์ก็บอกเขาเจ้าหั่นให้เลยนะคะ หรือว่าผู้ใดหั่นแบบชำนาญก็หั่นเองเลยนะคะ อันนี้แม่เหมียวบ่เสมอปานใดค่ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นบางชิ้นหนาค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ เฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงได้เลยนะคะ ยักขึ้นยักลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จัดหมูนะคะ จัดหมูแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ย่นๆจักหน่อย แล้วก็ เวลามาจัดใส่ถาดนะคะ แม่เหมียวแนะนำว่าให้จัดหมูให้เป็นรูปเป็นทรงนะคะ พอตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย หมูเพิ่นได้ซึมซับน้ำหมักแล้วหมูเพิ่นจะอยู่ตัวค่ะ เวลาเราเอามาย่างเนี่ย มันจะหยิบมาอยู่แบบใดทรงไหนมันก็จะอยู่แบบนั้นค่ะ มันจะย่างง่ายนะคะ ยิ่งเฉพาะคนไปทำขายนะคะ สูตรนี้แม่เหมียวให้นี่เอาไปทำขายได้เลยนะคะก็ได้กำไรดีค่ะ แล้วก็แซ่บนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะลงสูตรให้อยู่ในใต้คลิปนะคะ ส่วนผสมส่วนเครื่องทำหมักหมูนี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ เวลาเขาจัดเรียงแบบนี้ดีๆเนี่ย หมูมันจะอยู่ทรงค่ะ แล้วก็ไม้เสียบนี่ต้องแช่น้ำตลอดนะคะ แช่น้ำใส่แก้วไว้แบบนี้นะคะ เพื่อว่าให้ไม้อิ่มตัวนะคะไม้จังบ่ไปดูดเอาน้ำหมักอยู่ในหมูนะคะ แม่เหมียวจะเสียบให้เบิ่งอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหมู มันก็จะเสมอแน่บ่เสมอแน่นะคะก็บ่เป็นหยังนี่ค่ะ ถ้าแม่เหมียวก็เสียบบ่ชินนะคะถือกัน ฝึกทำไป พอบ่ได้ทำกินนานเฮาก็ยักขึ้นยักลงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆผู้เขาเจ้าทำขายเขาเจ้าทำชินแล้วนะคะแล้วก็หมูสไลด์ที่สั่งตามร้านมันก็จะบางกว่านี้นะคะ มันก็จะยักขึ้นยักลงได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ไม้น้อยไม้ใหญ่แล้วแต่เฮาเลยนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวเอาไม้ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตบ่ว่าเห็นบ่หมูเฮาเนี่ยมันจะข้อตกแบบนี้เห็นป่ะคะมันจะเป็นแบบนี้แม่เหมียวถึงบอกว่าเวลาเอาไปจัดใส่ถาดให้เฮาจัดรูปทรงนะคะมึงแม่เหมียวเฮ็ดให้เบิ่ง นี่นะคะ เนี่ยเวลามาจัดใส่ถาดถ้าเฮาวางลงแบบนี้เลย มันก็บ่งามนะคะเฮาต้องวางเอาแบะแบะออกนะคะ ถ้าทำเมนูแบบนี้นะคะ อยู่ในบ้านแม่เหมียวนี่มันจะกินในน้ำกันได้แล้วก็แฟนเพิ่นก็มักกินเพิ่นเป็นฝรั่งอยู่แต่คันเป็นหมูเป็นทอดเป็นหยังแบบนี้ เพิ่นกินนำแม่จ้ะแม่เหมียวก็เลยเฮ็ดแบบนี้บ่อยนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้บ่อยเพราะว่าเฮ็ดที่เดียวให้อิ่มกันทั้งบ้านโลดจั่งซี้จั่งบ่ได้ทำหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ แล้วก็จะเอามาจัดใส่ตรงนี้ค่ะ คือเก่านะคะแม่เหมียวย้ำนะคะ เพื่อนๆที่จะเอาไปทำขาย อย่าลืมมาจัดตรงนี้แบะออกนะคะ แบะออกจังสินี่ค่ะเฮาก็แบะออกแล้วก็เอามือแตะๆแบบนี้นะคะ หมูเฮาจะได้อยู่ทรงค่ะ โลนึงนี่ได้หลายนะคะ นี่มึงเลยค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นยาว แม่เหมียวใส่เป็น2ชิ้นค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวบ่พาย่างนะคะแม่เหมียวเสียบเสร็จแล้วจะเอา แลบไว้แล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะเราจะมาย่างกันมื้ออื่นค่ะ จะย่างกินน้ำข้าวเหนียวมื้ออื่นค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ก็จะมาจับใส่ถาดค่ะ ค่อยๆฝึกทำกันไปนะคะทำแรกๆ กะสิบ่งามปานใดทำไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ของแม่เหมียวก็บ่งามค่ะเฮ็ดกินเองแต่ว่าอยากแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเสียบต่อจนเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวมาให้เบิ่งตอนสำเร็จค่ะตอนนี้แม่เหมียวเสียบหมูเสร็จแล้วค่ะนี่ไม้สุดท้ายนะคะเศษๆน้อยๆเอามาร่วมๆกันนี่ค่ะ ไม้ใหญ่กับหมูค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะเลี้ยงให้เบิ่งนะคะอันนี้แม่เหมียว เสียบไปน้ำเลี้ยงไปน้ำนะคะเอาไขว้หน้าไขว้หลังนะคะนี่ค่ะเราจะมาบีออกแบบนี้นะคะเราก็จะบีออก เพราะว่าเวลาพอถึงตอนเช้าเราไปเข้าตู้เย็นด้วยความที่หมูได้เครื่องหมักเต็มที่แล้วก็ได้ความเย็นซอยมันจะอยู่ตัวนะคะนี่ค่ะแม่เหมียวจะเอาลงแบบนี้นะคะ ได้33ไม้นะคะไม้ใหญ่บ่ค่ะบ้านเฮาขาย10 บาทบ่ค่ะส่ำนี้อยู่ไทยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็เอาน้ำหมักลงเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตบ่ว่าตอนนี้สีของขมิ้น สีของผงกะหรี่กำลังออกนะคะกำลังเหลืองนะคะขนาดแม่เหมียวใส่นิดเดียวค่ะ กะเหลืองดีอยู่ค่ะ นี่ค่ะเอาน้ำหมักลงไปเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะซึมลงไปค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอไปล้างมือก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาแลบกันจากนั้นแม่เหมียวสิพาเก็บเข้าตู้เย็นเลยนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวก็จะใส่เล็บตัวนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การหมักหมูเสียบหมูของแม่เหมียวนะคะ แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งกันค่ะ มื้ออื่นเนาะ แม่เหมียวสิพาเอามาย่างค่ะ แล้วก็ค่อยจะพามาทำน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะ แล้วก็ทำน้ำอาจาดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะเก็บเข้าตู้ก่อนนะคะ เฮาจั่งมาเบิ่งกันมื้ออื่นค่ะ แม่เหมียวเอาไปเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ